mombie
ค่ะวิธีการบีบเก็บน้ำนมนะคะ เราก็จะแนะนำให้คุณแม่เนี่ยล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะบีบเก็บน้ำนม ถ้าเกิดว่าคุณแม่จะใช้เป็นมือบีบเนี่ยเราก็จะมีแนะนำให้คุณแม่จัดท่านะคะ โดยมีเต้านมจำลองเป็นการสาธิตเนี่ยค่ะ
อ่าได้ครับ
แล้วก็วางเป็นรูปตัว C ค่ะใช่ค่ะ
ตัว C ครับ
ก็จะโค้งๆเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ห่างจากตัวหัวนมเนี่ยประมาณสักสองนิ้วแบบนี้นะคะ เราสามารถวางวัดเข้าไปได้เวลาที่เราจะทำนะคะ
อืม ตรงนี้
ใช้หลักการกดก็คือกดเข้าหาตัวคุณแม่นะคะแล้วก็บีบเข้าหากันค่ะ
กด ครับ ปื๊ด
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้เป็นจังหวะที่น้ำนมจะไหลออกมาเนาะ เราก็จะคลาย
อื
แล้วก็ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ม
ก็กดแล้วก็บีบแล้วก็คลายไปเรื่อยๆ
อื
แล้วก็หมุนไปรอบๆบริเวณลานนมให้ทั่วค่ะ
ม อืม
ถ้าถ้าเกิดวิธีนี้จะคือเป็นการบีบเก็บน้ำนมด้วยมือนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาลูกเข้าเต้าเนี่ย
บีบเก็บน้ำนม
ก็คือใช้การประคองเฉยๆ มือจะใช้เป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
นิ้วโป้งอยู่ด้านบน แล้วก็สี่นิ้วอยู่ด้านล่าง แล้วก็ประคองเต้านมในขณะที่ลูกก็จะงับที่บริเวณหัวนม
อืม ครับทีนี้ก็จะใช้สำหรับลูกข้าวเต้าแต่ถ้าบีบอย่างนี้คือ
บีบแล้วก็เก็บใช่ค่ะ
บีบเพื่อเก็บ อ
จะบีบืใส่ขวดหรือบีบใส่แก้วไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ
ม
หลักๆก็คือคุณแม่จะเก็บอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือการเก็บใส่ขวดก็คือขวดนมเนาะที่เป็นขวดที่เราเอ่อให้ให้นมลูกเนี่ยค่ะทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ลักษณะการเก็บเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แล้วก็ความเย็นว่าเราจะเก็บได้นานแค่ไหน ถ้าเราเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศานะคะนมแม่ที่ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ค่ะ ที่ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องแอร์ที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้า องศา จะสามารถเก็บนมแม่ไว้ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ และถ้าเกิดว่าเรามีวิธีอื่นที่เราเก็บใส่ในกระติกที่มีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะคะ อันนั้นก็จะสามารถเก็บได้ประมาณ หนึ่ง วันนะคะ โดยที่กระติกหรือว่าใต้ช่อง freeze เนี่ยค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณแม่ใช้ตู้เย็นใช่
อืม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีตู้เย็นก็ใช้กระติกแช่น้ำแข็งนี่แหละ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับใส่น้ำแข็งไว้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อยู่ได้หนึ่งวัน
อยู่ได้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือในกรณีที่คุณแม่ไปทำงาน
อยู่ได้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า
ใช่ไหมคะ ไปปั๊มปั๊มนมเก็บไว้ที่ทำงาน
ครับ อ่าออกจากไปข้างนอก
อ่ะแล้วก็ต้องถือกลับมาในระหว่างที่เดินทางกลับมาที่บ้านเนี่ยค่ะ
ครับถึงกลับมา ครับ
คุณแม่สามารถใส่กระติกมาได้แต่อย่าลืมใส่น้ำแข็ง
อ่าอะไรก็ตามที่ควบคุมความเย็นแล้วถ้าเป็นตู้เย็นล่ะครับอาจารย์ถ้าเก็บใส่ตู้เย็น
ตู้เย็นมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ว่าเป็นตู้เย็นประตูเดียวกับตู้เย็นสองประตู ถ้าเกิดว่าเป็นตู้เย็นประตูเดียวเนี่ยช่องธรรมดาเนี่ยเก็บได้ สามถึงสี่ วันนะคะ สามถึงห้า วันประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องฟรีซของตู้เย็นประตูเดียว ก็คือจะเก็บได้ประมาณสองสัปดาห์ แต่ทีนี้ถ้าคุณแม่ใช้ช่องเอ่อตู้เย็นที่เป็นสองประตู ช่องฟรีซของตู้เย็นสองประตูเนี่ยค่ะจะเก็บได้นานถึง สามถึงหก เดือน
อ่าคือมันแยกอุณหภูมิกันระหว่างข้างบนที่เป็น
ค่ะ ใช่
freezer กับข้างล่างเพราะฉะนั้นถ้ามันแยกมันจะอยู่ได้นานหน่อยสามถึงหกเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหตุผลก็คือถ้าตู้เย็นประตูเดียวเราต้องเปิดตู้เย็นปุ๊บช่องแช่แข็งตรงนั้นมันก็มีความเย็นที่เล็ดลอดออกมาเรื่อยๆ มันแบบถูกเปิดเปิดเข้าเปิดออกอุณหภูมิก็จะไม่คงที่ค่ะ
ครับ งั้นถามอย่างนี้คุณแม่ปั๊มนมแล้วก็คาดว่าเดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้
ค่ะ
ของที่เก็บไว้สต็อกก็จะให้ลูกกินละจำเป็นต้องเอาเข้า freeze ไหมมันมีผลต่างกันไหมครับระหว่างเข้า
อืม
freeze กับอยู่ชั้นธรรมดาของตู้เย็น
ถ้าคุณแม่แผนว่าเราจะให้ในวันสองวันนี้ค่ะ ตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเก็บได้ถึง สามถึงห้า วัน ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีซก็ได้
อื
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่
มครับ
plan ว่าจะเก็บนานกว่านั้น อย่างเช่นแบบหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ก็แนะนำว่าให้เอาเข้า freeze ดีกว่าค่ะ
อืมถ้าเกิดว่ามีตู้ไอติมเลยใช่ไหมครับเก็บได้นานขนาดไหนครับอาจารย์
ใช่ไหมคะ ค่ะ ตู้ไอติมเนี่ยนานที่สุดเลยค่ะสามารถเก็บได้ถึงแบบหกถึงสิบสองเดือนเลยค่ะ
อา
จะเห็นว่าในรูปก็จะมีแบบลักษณะของแบบการจัดเรียงว่าเอาเข้าตู้ไอติม
อืม
ถ้าเกิดในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถเก็บไว้ให้ในกรณีที่แบบเด็กโตขึ้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ขวบสองขวบก็ยังสามารถให้นมแม่ได้ โดยเป็นที่อาหารเสริมค่ะนำมาใช้เป็นอาหารเสริม
อืม เอ๊ะแล้วอย่างงี้คุณแม่จะทราบได้ยังไงว่าเวลาปั๊มเสร็จเข้าไปเรียงๆๆเข้าไปเนี่ยอาจารย์มีเทคนิคไหมครับว่าเอ่อนมที่ใส่เข้าไปก่อนหลังจดต้องอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโดยปกติเราจะแนะนำให้คุณแม่เขียนนะคะ วันที่ที่ปั๊มนมแล้วก็เวลาค่ะ แล้วก็เรียงลำดับว่าอันไหนที่เก็บไว้ก่อนเนี่ยก็ควรจะนำออกมาใช้ก่อน เวลาที่เราแช่อันใหม่เข้าไปก็คือนำไปไว้ข้างหลังสุดในสุดไว้ก่อนค่ะ
ในสุด
แล้วก็อันที่แบบเก็บไว้ก่อนหน้านี้นานที่สุดก็คือจะได้เอามาใช้ก่อนใช่ค่ะ
ใช้ก่อน นั้นก็ อื มครับเพราะฉะนั้นอันที่ปั๊มเสร็จก่อนก็เอามาใช้ก่อนปั๊มทีหลังก็ไว้ข้างหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีเขียนระบุไว้ว่าปั๊มตั้งแต่เมื่อไหร่เวลาไหนเราก็จะไม่สับสน
ใช่ค่ะก็จะชัดเจนเลย
ในการนำมาใช้นะครับ
ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าปากกาที่ใช้ควรจะเป็นปากกาที่มันลบไม่ได้ค่ะ เพราะไม่งั้นเกิดเข้าไปในช่องฟรีซช่องแช่เย็นแล้วมันมีไอน้ำความเย็นใช่มันก็จะเลือนหาย
อ๋อ อามีความเย็นมีไอน้ำเลือนหายไปตายแล้วปั๊มไว้เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ ก็จะไม่รู้วันที่เวลาไหนที่ปั๊มค่ะ
อืม